สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะ นำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้าไหมของที่บ้านนะคะ น้องสาวทอนะคะ มัดเองทอเองเลยนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นโฮลแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายโฮลค่ะ ฝีมือน้องสาวนะคะ ผืนนี้ โฮลแบบนี้ค่ะ น้องสาวคนนี้สืบทอดการทอผ้าจากคุณแม่ได้ทั้งหมดนะคะ คือมัดเองทอเองนะคะทำทุกกระบวนการเองได้หมดเลยนะคะ คนขายนะคะ ขายได้หนึ่งสองเคยมัดค่ะ ทอค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ทำเต็มตัวนะคะ มีหน้าที่ขายค่ะ ราคาเบาๆค่ะ 2,000 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้โฮลค่ะ มีน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะทอนะคะ คุณแม่มัด แล้วก็เขามีหน้าที่ทอนะคะ แต่เขามีงานด้านอื่นด้วยนะคะ ก็ทอเท่าที่ว่างนะคะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลนะคะ 3 ตะกออีกผืนหนึ่งนะคะ เป็น3 ตะกอค่ะ อันนี้น้องสาวทอนะคะ มัดเองทอเองเลย ท่านใดที่ชอบผ้าโฮลนะคะ ราคาเบาๆแบบนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ 2,000 บาทค่ะ วันนี้ให้ 2,000 บาทเลยค่ะ ราคานี้นะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีด้วยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ โฮลอีกผืนนะคะ เป็น3 ตะกอนะคะ ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะสนใจทักมาค่ะ 2,000 บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะค่ะคือเราเย็บริมให้หมดแล้วนะคะทุกผืนนี้เย็บริมมาหมดแล้วนะคะ ถ้าผืนไหนไม่เย็บริมนะคะก็จะเย็บริมแล้วก็ส่งให้นะคะเพราะว่าถ้าไม่เย็บริมนะคะจะหลุดไปเรื่อยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ตะขอโบราณนะคะท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ อันนี้ก็น้องสาวทอนะคะ ลายตะขอโบราณค่ะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ลายตะขอโบราณ ฝีมือน้องสาวค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะถ้าผ้าแบบนี้เป็นเชิงบนล่างนะคะ เป็นสามตะกอธรรมดานะคะ สนใจทักมาค่ะ 2,000 บาทค่ะ ราคาเบามากๆนะคะ ราคา พิเศษค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะท่านใดไม่อาบน้ำยาเดี๋ยวเราลดค่าอาบน้ำยาให้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะเป็นลายตะขอโบราณนะคะ แบบนี้เป็นสามตะกอนะคะ แต่ผืนนี้ มีหน้านางค่ะ มีหน้านางแบบนี้นะคะ สามตะกอนะคะมีหน้านางค่ะ ตรงชายผ้าตรงนี้นะคะเป็นไหมบ้านนะคะนอกนี้เป็นไหมชุนนะคะ เนื้อไหมอาจจะไม่เท่ากันแต่ความสวยก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าใครยกไหมบ้านชอบไหมบ้านหรือชอบหน้านางนะคะเอาไปเล่นได้นะคะ สามตะกอมีหน้านางนะคะ ลายตะขอโบราณ นี่ค่ะ ตะขอ หน้านางก็สวยอีกแบบนะคะ หน้านางแบบนี้ สนใจทักมาค่ะสามตะกอ มีหน้านางนะคะผืนละ 2,100 บาทค่ะ ให้ราคาพิเศษนะคะ 2,100 บาท ราคาเบามากๆเลยค่ะ ราคาอยากขายค่ะ ตอนนี้ราคาอยากขาย ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ ลายตะขอโบราณนะคะ อีกผืนหนึ่งค่ะ มีหน้านางค่ะ หน้านางนะคะ ตะขอโบราณนะคะ มาคู่นะคะ วันนี้ที่มีหน้านางนะคะ ตรงนี้เป็นไหมบ้านนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ สามตะกอลายตะขอโบราณนะคะ มีหน้านางค่ะ สนใจทักมาค่ะ 2,100 บาท ราคาถูกมากๆนะคะ ลาย ตะขอโบราณแบบนี้นะคะ แล้วมีหน้านางด้วยค่ะ ผ้าลายโบราณนะคะ แบบนี้ไม่ค่อยมีหน้านางเท่าไหร่นะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ